And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับมีหลายท่านเนี่ยทักมาสอบถามผมนะครับว่าพี่ Epic ฟรีนะครับผมแปดตัวเนี่ยถ้าทีมผมแบบนี้เนี่ยผมควรจะเลือกตัวไหนดีนะครับผมก็มีบางท่านที่ผมตอบไปนะครับแต่ก็มีหลายท่านที่อาจจะตอบไม่ทั่วถึงยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับผมคลิปนี้เรายังอยู่ในแพ็คของ Epic แปด ตัวนะครับฟรีครบรอบ แปด ปี eFootball Mobile เพราะว่าเดี๋ยวจะเหลือเวลาอีกแค่ สองสาม วันเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยววันพฤหัสบดีนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมเนาะแล้วแพ็คเนี่ยมันไม่อยู่ต่อด้วยนะเออปกติภารกิจที่มันผ่านมามันจะมีอีเวนต์ให้เล่นอยู่สมมุติว่าจบพฤหัสนี้แต่แพ็คมีรอให้เปิดไปอีกหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์นะครับแต่รอบนี้เนี่ยจบพร้อมกันเลยนะครับใครที่แบบว่าจะรอเปิดวันสุดท้ายก็คือวันพุธนะครับวันวันพุธเนี่ยถ้าสมมุติว่าใคร login มาไม่ขาดไม่ลาไม่ตายไม่สายเลยวันพุธเนี่ยเราจะได้เปิดครบครั้งที่สามสิบนะครับก็คือสูงสุดนะครับบางคนอาจจะรอครั้งที่สามสิบนะครับเพื่อ กลัวว่าจะเลือกไปก่อนแล้วจะซ้ำไงใช่ป่ะอ่ะแต่ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวมีหนึ่ง ไอ ดี ที่ผมอาจจะขอเลือกก่อนแล้วกันนะครับก็คือ ไอ ดี นี้ครับ ไอ ดี เส้นทางเกลือแมนยูนะครับก็เป็น ไอ ดี ที่เปิดตามล่าปีเตอร์ชไมเคิลนะครับเมื่อวันนี้นะเมื่อเช้านี้นะครับผมแต่ก็หมดไปเกือบ สามพัน นะครับผมไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะเติมเพิ่มหรือยังไงดีนะครับผมทองหมดเกลี้ยงเลยไม่ได้คือได้ได้ได้มาตัวหนึ่งก็คือได้ลีดิกสันนะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ลีดิกสันนะครับผมได้มานะฮะแต่ว่า คือจริงๆก็ใจก็อยากได้แค่ตัวแมนยูไง ไอ ดี นี้เราจะเน้นตัวแมนยูเท่านั้นนะครับการ์ดคงการ์ดเขียวมาเนี่ยแต่การ์ดเขียวไม่ได้มีนานมากแล้วนะครับผมแมนยู <laughs> เสียดายไม่ได้แชมป์ยูโรป้าไม่งั้นพี่ครูอาจจะแจกการ์ดไฮไลท์สักหน่อยหนึ่งนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าผมตั้งเป้าหมายไว้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องสงสัยเลยนะครับผมก็คงต้องเป็นไมเคิลโอเว่นใช่ไหมเป้าหมายเบอร์หนึ่งนะครับผมก็คือต้องแลกไปเลยเนี่ยโอเว่นนะครับร่างแมนยูอยู่แล้วไม่ต้องคิดมากนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผมเพียงแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองเปิดก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เปิดเลยนะครับสักทีหนึ่งนะครับผมเราเปิดได้สูงสุดเนี่ยวันนี้น่าจะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ครั้งนะครับดูสิว่าจะได้สักตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับแล้วโอเว่นจะมาให้ผมหรือไม่นะครับผมนี่ฮะกี่ครั้งวะ ยี่สิบเก้า ครั้งเลยนะครับผมยี่สิบเก้า ครั้งเลยนะเปิดทีเดียวรวดเดียวเลยนะครับเดี๋ยวมีบาง ไอ ดี ที่เราจะเปิดกันวันสุดท้ายวันพุธเนี่ยสามสิบครั้ง <laughs> อันนี้วันนี้คลิปนี้เอายี่สิบเก้าครั้งไปก่อนแล้วกันนะครับยี่สิบเก้าครั้งรัวๆนะครับผมจะแตกสักตัวหนึ่งหรือเปล่าครับไป่ะลุย number one แตกเลยได้เปล่าโอ้โหขอไมเคิลโอเว่นนะครับนี่ยังสงสัยอยู่ว่าถ้าไมเคิลโอเว่นแตกแล้วผมจะเลือกใครดีนะครับผมเหลือไม่เลือกดีอะเล่นตัวหมั่นไส้ <laughs> สมมุติว่าเปิดสุ่มโอเว่นได้เปิดเปิดทิ้งไปงั้นอ่ะไม่ปล่อยให้หมดเวลาไปงั้นไม่ต้องเลือกอืมอย่าพูดอย่างนั้นที่ต้องเลือกยังไงก็ต้องเลือกนะครับแต่เราเน้นตัวแมนยูยังไงแล้วก็ได้แล้วแมนเอ่อโอเว่นวันนี้นะเพียงแต่ว่าอีกตัวหนึ่งจะได้หรือเปล่าหรือว่าจะชวดฉลูขานเถาะได้แค่โอเว่นตัวเดียวในการเลือกอย่างเดียวหรือเปล่าหรือยังไงนะครับขึ้นอยู่กับยี่สิบเก้าครั้งรอบนี้แหละครับผมนะบางคนก็ยังมีตัวที่ยังไม่เปิดเหมือนกันนะครับบางคนก็มีเอ่อ ไอ ดี ที่ยังไม่เปิด ไอ ดี ที่เก็บไว้นะครับหรือว่าจะรอเลือกวันสุดท้ายนะครับผมความหวังอลิบหลีวันสุดท้ายวันที่ครั้งที่สามสิบนะครับแต่ถ้าเกิดใครล็อกอินไม่ครบนะครับผมก็จะเปิดไม่ครบสามสิบครั้งนะ อีเวนต์มันก็มีให้เล่นนะครับผมเอ่อล็อกอินมันก็มีให้ล็อกนะครับถ้าเกิดล็อกอินไม่ครบหรือว่า ไอ ดี ใหม่เนี่ยก็มันก็จะไม่ครบสามสิบครั้งนะครับแต่จะครบยี่สิบเอ็ดครั้งส่วนใหญ่ก็จะครบนะเว้นแต่บางคนอาจจะเพิ่งปั้นวันนี้อะไรเงี้ยนะปั้น ไอ ดี ใหม่เนี่ยแบบว่ารี ไอ ดี ไก่เออถ้ารี ไอ ดี ไก่ ลุงลุมมาเมื่อวานนี้ สองสาม วันก่อนที่ผ่านมานี้วันพฤหัสบดีเอ้ยวันศุกร์เอ่อที่มันแจกหนึ่งร้อยทองฟรีใช่ป่ะวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับเอ่อไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะยี่สิบเอ็ดครั้งอ่ะต้องไปลองนับดูนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับภารกิจบวกกับล็อกอินล็อกอินมาก็ได้ประมาณ สองสาม รอบเท่านั้นเองนะครับ เนาะอันนี้เปิดมากี่ครั้งแล้วเนี่ยยังไม่ได้เลยสักตัวครับโอโยโน แอนโทนีโอโยโนชื่อเท่มากครับผม หกครั้งผ่านไปครับขอเบบี้โกไมเคิลเอาเว่นตัวเดียวจบรู้เรื่องนะครับ น่าจะมีให้เปิดแบบว่าทีเดียวสิบครั้งนะเปิดฟรีทีเดียวสิบครั้งหรือห้าครั้งนะครับผมอ่า เดี๋ยวมีเวลาอีกนิดหน่อยนะครับไปเติมเพิ่มดีไหมเออเอาชไมเคิลอีกสัก สองจุ่มดีไหมถ้าไม่ได้ก็คือพอนะครับเพราะว่าถ้ามันลึกไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะเสียดายนะเว้ยถ้าเราไปลึกเกินแบบประมาณสักห้าสิบตัวแล้วเนี่ยนะมันจะทำให้เราแบบอยากได้อยากได้มันถอนตัวไม่ได้แล้วนะครับถ้าเปิดประมาณสักสามรอบสี่รอบอ่ะยังพอถอนตัวได้นะครับคือไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับใช่ปะ เฮ้ย ขอให้ดีใจสักตัวหนึ่งเถอะ ไอดีไก่เมสซี่ไอดีไก่โรนลโดผมยังไม่ได้เล่นเก็บเลยนะครับมีบางท่านคอมเมนต์ถามว่าไม่ลงคลิปเมสซี่แล้วเหรอครับทำอยู่นะฮะแต่ว่าเอาทองสุ่มลูมินิเก้หมดแล้วครับทองหมดเกลี้ยงเลยฮะโรนลโดเมสซี่หมดเกลี้ยงเลยฮะมีร้อยสองร้อยสดกดสุ่มเกลี้ยงเลยฮะ <laughs> แล้วไม่ได้ด้วย <laughs> ไม่เหลือไม่เหลือนิดเดียวอะเหลือไม่พอร้อยทองนะครับอืม เลยเนมาก็เช่นกันนะครับหวังว่าแบบปาฏิหาริย์จะเกิดกับบ้านดอนนะแต่ไม่ได้เฮ้ย ตาเริ่มพามัวแล้วนะฮะเห็นข้างในเป็นสีทอง สีทองอะไรสีเทาอลามตาเลยครับผมโอ้ my god เปิดไปแล้วกี่ครั้งเนี่ยสิบเอ็ดครั้งนะครับยังไม่ได้สักตัวนึงเลยอ่ะเดี๋ยวเราสุ่ม สลับมาที่คัดกัดเขียวหน่อยครับอย่าบอกนะว่าคูโบะจะมาอีกอะ น่าโอเคนึกว่าคูโบะจะมาอีก <laughs> รักกันจริงคูโบะนะครับผมอ่ะไป การ์ดไฮไลท์บาซ่าครับเปิดไปเลยฉลองแชมป์ครับเปดี้โอเค นะครับ เนี่ยฮะเปิดไปแล้วสามสิบครั้งนะครับผมชไมเคิล ยังไม่ได้เลยนะครับได้ลุงลีไปเอ้ยได้ลีน่าไปตัวหนึ่งนะครับ <laughs> ลีน่า ขอสักตัวหนึ่งเถอะอย่างเงียบเหงานะ ยิ่งเปิดวันท้ายผมว่ามันยิ่งแตกยากวะคิดเหมือนกันไหม เออไอดีที่เปิดแบบสัปดาห์แรกๆเนี่ยรู้สึกว่าจะออกดีเหมือนกันนะพอไอดีที่ตุนๆไว้เนี่ยเริ่มเริ่มจะเกลือแล้วเต็มที่ก็ออกตัวเดียวอะเนาะอยากได้มีอารมณ์แบบว่าอยากได้สองตัวในตู้อะไม่รวมเลือกอะ จดจวบจนวันนี้เนี่ยผมยังไม่มีไอดีไหนที่ผมได้สองตัวหรือป่ะเนี่ย ไม่รวมเลือกนะทุกคนนะ โอ้โหแล้วไอดีนี้ก็เงียบเหลือเกิน ขอโอเว่นก่อนเลยได้เปล่าฮึบ อะไรวะ เออ ขอสักตัวหนึ่งก็ได้นะตัวไหนก็ได้เนี่ยแต่แต่ถ้าเลือกได้ก็คงขอบุยเตนนะฮะบุยเตนนะบุยเตนสมมุติว่าสมมุติว่าเปิดเอ่อโอเว่นได้อีกตัวเลือกก็คงเลือกเป็นบุยเตนนะครับคิดว่านะขาดขาดกองหลังนะครับใช้คูลิบารี่อยู่เนี่ย <laughs> โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยมันแตกยากจังวะวันสุดท้ายวันท้ายๆเนี่ย อีกสิบสี่ครั้งครับจะมาสักตัวมั้ยเนี่ยใจคอ เฮ้ย ไม่มามันก็เกินไปแล้วนะ เอ็นโปปีนิกโป๊ป ขอสักตัวหนึ่งเถอะพระเจ้าประคุณลุนช่องมา ขอตัวหนึ่งเถอะ หืม ดิมิทอฟ ขอตัวหนึ่งก็ได้ตัวหนึ่งได้อะขอเบิกแคมป์ก็ได้อะนะน่าเกลียดมากขอเบิกแคมป์ก็ได้ถ้ามานะขอเบิกแคมป์ก็ได้ เออ ดีกว่าไม่มีอะไรเลยอะ ดีกว่าต้องไปเลือกอย่างเดียวนะครับผมใจคอ อุตส่าห์ login อุตส่าห์เล่น quest เล่นกิจกรรมมาขนาดนี้ เฮ้ยยังดีที่มันมีการันตีนะ คือถ้าเกิดไม่มีการันตีเปิดยี่สิบเอ็ดครั้งแล้วได้เลือกหนึ่งตัวนะครับผมว่ามีคนที่ไม่ได้เลยสักตัวเยอะมาก นะครับยังดีที่แบบว่า ยังไม่ใจร้ายจนเกินไปนะครับ และมีหลายคนที่คงเลือกได้ตัวเดียวอะนะคงได้ตัวเลือกนะครับไอดีนี้ผมก็เช่นกันหรือเปล่าเนี่ยเหลือแปดรอบเก้ารอบแล้วครับทุกคนเอ้ย ขอสักตัวหนึ่งเถอะ ให้ได้เฮฮาปาร์ตี้หน่อยเฮ้โอ้โห จวดจม จนวันนี้แล้วเนี่ย มันไม่ได้สนุกเลยนะเก็บไว้เปิดวันสุดท้ายเนี่ยครับพอเก็บไว้เปิดวันสุดท้ายแล้วมันเกลือเนี่ยมันไม่สนุกเลยสู้เราแบบว่าเก็บไปเปิดไปเก็บไปเปิดไปให้รู้สึกว่าสกอตแม็กทูมิเน่เนี่ยได้ รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของซีรีอาร์ด้วยนะสุดยอดเลย โอ้ได้แชมป์เกาโชด้วยแล้วก็ เนี่ยยี่สิบเอ็ดครั้งแล้วนะครับยี่สิบเอ็ดครั้งแล้วนะครับผมเปิดได้แล้วนะครับเอ่อเลือกได้แล้วหนึ่งตัวนะครับผมแต่เรายังมีโควต้าเหลือแปดครั้งเนี่ยจะได้สักตัวหนึ่งป่ะ ฮะจะได้สักตัวหนึ่งหรือเปล่า ฮึบ โอ้ย มันก็เกินไปบางทีอะ สามร้อยตัวมันไกลไป เอาสองร้อยตัวก็พอแล้ว มันเยอะเกินสามร้อยเปิดแบบไม่มีหวังอะไรเลยอะเปิดแบบไม่ต้องหวังอะ จะได้มันก็ได้เองอะ เปิดทิ้งๆไปอะไรเงี้ยนะไม่ต้องบ่นมากไม่ต้องพูดมาก <laughs> ถ้าผมเปิดผมถ้าผมเปิดคนเดียวไม่ได้อัดคลิปผมก็ผมก็จะพูดทำไมล่ะครับ <laughs> ถ้าเล่นอยู่คนเดียวจะพูดทำไมอาจจะมีสะบดบ้างบ่นบ้างนะครับอะไรวะอะไรวะอะไรเงี้ยนะคงไม่มานั่งพูดอะไรคนเดียวแบบนี้นะมันก็บ้าไปแล้ว <laughs> โธ่เอ้ย อีกกี่ครั้งเนี่ยห้าครั้งเองใกล้เคียงบ้างไหมเนี่ย โอ้โหใกล้เคียงสุดก็คือนิกโป๊ป โอ้โห โอเว่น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  ไม่มาเลยว่าเฮ้ย อย่าว่าแต่โอเว่นเลยฮะ ไม่เห็นเงา epic สักตัว ยี่สิบเก้าครั้งวันนี้ เกินไปจริง เกินไปเกินไป เกินไปแล้วพวกคุณเอ๋ย พ่อคุณลุนช่อง มันเกินไปแล้วจริงๆสามครั้งสุดท้าย ฮึบ โอ้ย <coughs> ใจคอจะไม่มาสักตัวเลยเนี่ยแล้วไอ้หลังคาสีน้ำเงินก็ไม่มีด้วยนะไอ้หลังคาสีหลอกอ่ะปกติมันจะมีหลังคาหลอกสีน้ำเงินสีฟ้าใช่ป่ะเออแล้วก็สีม่วงนะแล้วก็หายไปแล้วก็กลายเป็นเทานะครับแต่รอบนี้รู้สึกว่าไม่มีน้ำเงินเลยนะไม่มีน้ำเงินไม่มีเทาเลยนะเนี่ยเอ้ยไม่มีน้ำเงินไม่มีม่วงเลยนะมีแต่เทาล้วนๆเลยนะ ไม่มีสีอื่นปนเลยฮะ <laughs> ครั้งสุดท้ายครับเดินทางมาแป๊บเดียวเหลือครั้งสุดท้าย โธ่เอ๋ย เจ้าพระคุณลุนช่องโอ้โห มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆครับ มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆยี่สิบเก้าครั้งรัวๆไม่ได้สักตัวอยู่ตรงนี้นี่เองครับโอ้โห ผมว่ามันไม่ work ว่ะเก็บไว้เปิดวันสุดท้ายเนี่ยไม่ work จริง <laughs> เดี๋ยวว่าแต่แบบได้สองตัวสามตัวสามสามตัวสี่ตัวชาวบ้านเขาเลย ไม่ได้สักตัวเลยครับผมไม่รอแล้วฮะผมคงไม่หวังแล้วนะว่า เหลืออีกเปิดอีกหนึ่งครั้งวันพุธ login เนี่ยนะจะเปิดได้อีกหนึ่งครั้งเนี่ยจะได้โอเว่นนะแหมคงไม่หวังขนาดนั้นหรอกครับผมถ้าดวงจะโชคร้ายขนาดนั้นเดี๋ยวจะมาบอกนะครับว่า ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี แมน ยู นะฮะผมเปิดไปแล้วยี่สิบเก้าครั้งนะครับผมไม่ได้ epic เลยสักตัวหนึ่งนะครับและวันนี้ผมจะเลือกไมเคิลโอเว่นไว้แล้วเปิดฟรีอีกหนึ่งครั้งวันพุธที่ login นะครับผมถ้าเกิดว่าพี่โคจะทำร้ายจิตใจผมนะเปิดได้โอเว่นในวันนั้นมันก็เกินไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาบอกนะฮะถ้าเป็นแบบนั้นนะครับแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวเราเลือกเลยนะครับอ่าเราต้องไปรับก่อนนะไปรับก่อนนะครับใน mission ตรงนี้นะครับ เลือกและรับเลยเปิดหมดเกลี้ยงครับทำภารกิจให้หมดเกลี้ยงเหลือ login วันพุธอีกวันเดียวนะครับเอ้าไปยิงจุดโทษทำเพื่ออะไรอ่ะเนี่ย Daily Game เนี่ยเผื่อใครไม่รู้นะครับผมเขาเอาโรนัลโดออกไปแล้วนะ โรนัลโดอ่ะออกไปแล้วนะครับผมเนี่ย เนี่ยเออโรนัลโดการ์ดไฮไลท์นะครับบางคนไม่รู้นะเอาออกไปแล้วนะร่างจุดโทษนะครับไม่รู้เหตุผลเพราะอะไรออกไปทำไมก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเออใครรู้บอกหน่อยนะครับ อาจจะเป็นเพราะเรื่องอะไรอะเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องอะไรอะหรืออะไรไม่รู้นะครับเอาออกไปแล้วนะครับมา ต้องเลือกแล้วครับ ไม่รอแล้วจ้ะขอเลือกวันนี้เลยนะจ๊ะไปไมเคิลโอเว่นครับผมไม่ต้องคิดมากครับเลือกมาเลยเบบี้โกโอ้โหเท่จริงเชียว ยังดีนะที่มีให้เลือกอ่ะไม่งั้นก็คงไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งอ่ะอือหือใจร้ายไส้ละกรรมเหลือเกินนะครับผมแต่บางคนที่ตอนนั้นเปิดตามล่าโอเว่นไปก็คงแบบน้อยใจนิดนึงนะครับว่าโอ้โหตอนนั้นหมดทองไปตั้งเยอะนะครับผมเปิดตามล่าไมเคิลโอเว่นนะครับตอนไมเคิลโอเว่นมารู้สึกว่าผมยังไม่ได้สร้าง ไอ ดี นี้ใช่ไหม หรือสร้างแล้ววะอ๋อสร้างแล้วสิสร้างแล้วสร้างก่อนอัปเดตสองพันยี่สิบห้านะครับตอนไมเคิลโอเว่นมาก็เปิดเหมือนกันแต่รู้สึกเปิดไม่ได้นะครับแล้วก็คันโตน่าก็ไม่ได้รู้สึกมันจะอยู่ในแพ็คเดียวกันนะโอเว่นกับคันโตน่าคันโตน่านะครับในช่วงแรกๆเลยนะครับผม เนาะเปิดไม่ได้นะครับอ่ะ ใส่ทีมครับใส่ทีมเอาใครออกดีเนาะอีริกเซนนะครับลาก่อนนะครับอ่าโอเคโชคดีนะเส้นทาง career good new career นะครับผมไปอ่าแทนฮอยลุนแล้วกันนะครับผม <laughs> ปู่รอนี่ได้สองเท้านะเออโอเว่นก็ได้สองเท้านะขอบอกสวยๆไปเลยครับไป ร้อยสามอ่ะขอใส่ booster หน่อยเด้ ไทเกอร์ติ้งหน่อยครับผมเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีแบบเลือกด้วยนะแต่ขอลองแบบสุ่มหน่อยเด้มีตั้งห้าชิ้นนะเผื่อฟุกอะ defending อ่ะอีกทีหนึ่งเด้ aerial นะครับผมอีกทีหนึ่งเด้ปุ๊บ passing โอ้โหอีกทีหนึ่งเด้ฮึบ agility อ่ะเก็บไว้เก็บไว้ agility คือผมเก็บผมเผื่อไอ select booster ไว้เผื่อเปิดตามล่าปีเตอร์ชไมเคิลต่อนะครับ เพราะว่าประตูมันมี booster แค่ saving กับ goalkeeping โอกาสมันออกน้อยมากนะครับผม booster ก็เดี๋ยวแบบเลือกนะครับ เอาไว้ให้ปีเตอร์ชไมเคิลนะครับผม หรือไม่ก็เก็บไว้ให้อังเดโอราน่าในอนาคตร่าง big time นะ <laughs> ยอกยอกยอกโอเคครับ ประมาณนี้นะครับผมเนาะสีสันครับ ใครที่เปิดมาแล้วจนถึงวันนี้ยังไม่ได้เลยสักตัวมีอยู่หรือเปล่าครับ ผมว่ามีเนี่ยรายงานตัวหน่อยนะครับผมเนาะโอเคนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say